ไปกันที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะสสของคุณแนน เก่งมาก ตั้งแต่เมื่อวานเนี้ยแนนเนี่ยขึ้นโพสต์รัวๆเลยอพยพนะคะจากจุดนั้นไปจุดนี้นะคะไม่ได้ให้เรียกแนนนะคะแนนจะเอารถไปรับนะคะโน่นนั่นนี่โน่น
อืม อ่า
แนนเก่งมาก แนนเอ่อ สมชัย
บุญธิดาสมชัย
บุญบุญธิดาสมชัย แนนเก่งมากในการที่จะอพยพพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็ใช้ Facebook ใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียตัวเองทุกช่องทางให้เป็นประโยชน์คือว่าถ้าหากว่าใครตกค้างให้ให้บอกเราเดี๋ยวเราไปรับ
อืม อ่าเอารถไป
และถ้าหากว่าใครยังไม่ตัดสินใจโปรดจงตัดสินใจเถิดเออ
อืม อันนี้เป็นบทบาทที่ถูกต้องที่นักการเมืองในพื้นที่พึงกระทำนะ
อันนี้ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องนะคะ
อืม
มาดูที่บ้านน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะกองทัพภาคที่สองก็เล่าว่า เมื่อทหารกัมพูชาเปิดฉากยิงถล่มทหารไทยที่ห้วยตามาเรียจำได้ไหมห้วยตามาเรียก็คือขาที่เจ็ด
ใช่ใช่อ่า
ห้วยตามาเรียคือขาที่เจ็ดตรงนี้เป็นพระวิหารตรงกลางห้วยตามาเรียอีกด้านหนึ่งภูมะเขือ ห้วยตามาเรียอยู่ในเขตไทยแล้วทหารเขมรเนี่ยลักลอบเข้ามาตัดรั้วหีบเพลงและเข้ามาวางทุ่นระเบิดใหม่ที่ห้วยตามาเรีย
อืม
เนื่องจากว่าที่เรารู้ว่าทุ่นระเบิดใหม่ที่ลักลอบมาวางเพราะว่าเราลาดตระเวนที่ห้วยตามาเรียเนี่ยมาโดยตลอดไม่มีอะไร และไอ้ระเบิดที่มันยังไม่ระเบิดอ่ะอีกหกลูกเนี่ยมันเป็นของใหม่หมดเพราะว่าเป็นพลาสติกทำมาใหม่ไม่ใช่ระเบิดรุ่นเก่า
อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เอาคลิปต่างๆเนี่ยไปให้สหประชาชาติดูว่าดูสิเขมรมันโกหกมันลิ้นสองแฉกมันมดเท็จมันโป้ปดมันพูดดำเป็นขาวขาวเป็นดำมันไม่เคยพูดขาวเลยมันดำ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  ดังนั้นเนี่ยนี่วันนี้ที่ห้วยตามาเรียหลังจากเปิดฉากยิงถล่มกันที่ห้วยตามาเรียนะคะตรงกลางเลยนะห้วยตามาเรียเนี่ยฝ่ายไทยก็ได้ยิงตอบโต้ อันนี้อย่าแซะนะ ตามกฎการปะทะสากล คุณเป็นประเทศซึ่งมีเก้าอี้อยู่ในสหประชาชาติถ้าคุณรบแบบเขมรเขาเรียกว่ากองโจร เรามีกองทัพเราไม่ใช่กองโจรเราจึงต้องรบตามตอบโต้ตามกฎการปะทะสากลโดยในพื้นที่เนี่ยยังมีการยิงตอบโต้ต่อเนื่องกองทัพภาคที่สองนะคะยืนหยัดต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนเพื่อมิให้เขมรเข้ามาลุกรานไทยได้ ต่อมาเนี่ยนะคะเขาบอกว่า เมื่อเมื่อวันนี้เนี่ยวันนี้เช้าตรู่ของวันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะบ่ายสองเมื่อวานนี้เป็นต้นมาเนี่ยนะคะจนถึงเมื่อคืนเนี่ยก็เปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะกันมาเนี่ยเช้าวันนี้มีเสียงปืนใหญ่ขึ้นดังหลายนัดที่ช่องอานม้าถัดไปจากห้วยตามาเรียไม่ไกลกันเลยคือช่องอานม้า
อืม ครับ
ทางไปสู่เขาพระวิหารเออช่องอานม้าที่น้ำยืนอุบลราชธานี ช่องอานม้าจำได้ไหมคะที่พวกเราเคยสนับสนุนกรมกิจการพลเรือนให้ซื้อสายไฟกับหม้อแปลง
อืม
ไปที่ช่องอานม้าข้าวของเราก็ไปวางไว้ที่ช่องอานม้าแล้วทุกคนก็เอาไปแจกกันตามฐานต่างๆช่องอานม้ามันจะมีสองช่องนะอานม้ากับคานม้า
คานม้าอ่า
ซึ่งก็อยู่ไล่ๆกันไม่ไกลกันช่องอานม้าเนี่ยคือหลังจากมีเสียงปืนใหญ่ขึ้นเนี่ยประชาชนที่ไม่ได้ไปเมื่อบ่ายสองวันนี้ ก็ลังเลเว้ย เฮ้ยหรือเราไปดีวะ
ไปดีกว่าเออ
ก็พากันเก็บข้าวของขึ้นรถและรีบอพยพออกจากเมืองออกจากตรงบริเวณนั้นเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือว่าพี่น้องประชาชนคนใดที่พ่อแม่ยังไม่ได้อพยพ กรุณาไปบอกให้อพยพให้หมดต้องอพยพนะคะนี่คือคลิปการอพยพในเช้าวันนี้ใครมีรถกระบะรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์รถสามล้อซาเล้งรถพ่วงรถข้างรถอะไรก็ตามทีรถติดไปหมดเลยค่ะคนไม่ใช่อพยพอยู่ในเมืองเลยนะคะคนออกไปข้างนอกเลยค่ะ
อ่า
คนออกไปอีกจังหวัดหนึ่งเลยนะคะคือนี่คือการอพยพนี่คือสิ่งที่ภาพที่พี่เคยบอกให้ให้ให้พี่ก้องฟังว่าเมื่อมีการอพยพเราจะเห็นผู้คนเป็นสายอ่ะอพยพ ซึ่งมันจะทำให้เกิดสถานการณ์ที่ไม่สู้ดี
โกลาหลนะอืม
โกลาหลมันโกลาหลถ้าเราจัดการไม่ดีเนี่ยมันโกลาหลวันนี้อพยพกันขนข้าวขนของขนมอเตอร์ไซค์ขึ้นอพยพกันยกใหญ่แล้วในระหว่างอพยพเนี่ยมีผู้ป่วยติดเตียงก็เสียชีวิตในระหว่างอพยพมีผู้ป่วยที่หัวใจวายเสียชีวิตอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะที่ช่องน้ำยืมหลังจากที่ยิงกันตะลุมตะลุยบุยกันมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยจนถึงเวลาเนี่ยที่ห้วยตามาเรียและช่องอานม้าเนี่ยนะคะชาวบ้านที่ไม่มีรถล่ะทำอย่างไร
อืม
ชาวบ้านที่ไม่มีรถและไปไม่ทันรถกำนันผู้ใหญ่บ้านรถเพื่อนบ้านรถใครต่อใครหรือรถสสก็พากันไปอยู่ตามหลุมหลบภัยที่ทางการสร้างเอาไว้นะคะในเบื้องต้นเนี่ยนะคะข่าวนี้มาตอน สิบเอ็ดนาฬิกาเขาบอกว่ายังไม่ทราบเลยว่าเสียงปืนใหญ่ที่เกิดขึ้นเป็นของทหารฝ่ายใดที่ยิงบ้างต้องรอคำแถลงการจากเพจของกองทัพภาคที่สองและยังไม่มีรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บจากการยิงปืนใหญ่ในครั้งนี้